คนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะว่าเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ พี่น้องคะอ่าชีวิตของเรานะคะเหมือนการทดสอบในห้องเรียนนะคะเวลาที่เราเรียนหนังสือเราอ่านหนังสือเราเรียนในชั้นเรียนใช่ไหมคะ แต่เราจะพิสูจน์ว่าความรู้นั้นน่ะเราเข้าใจอย่างแท้จริงมากแค่ไหนนะคะก็คือโรงเรียนก็จะมีการสอบปลายภาคนะคะหรือสอบกลางภาคเพื่อที่ให้สิ่งที่เราเรียนรู้นั้นน่ะเป็นสิ่งที่กำหนดว่าเราเข้าใจอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นในชีวิตฝ่ายวิญญาณเช่นเดียวกันนะคะเราถูกทดสอบนะคะเพื่อที่จะรู้ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องราวของพระเจ้าสิ่งที่เราได้ฟังคำเทศนานะคะสิ่งที่ใจเราบอกว่าพระเจ้าเราต้องการรับใช้พระองค์เรารักพระองค์นะคะสิ่งที่เราพูดออกมาเกี่ยวกับพระเจ้านะคะ เราสามารถที่จะผ่านการทดสอบนั้นได้หรือไม่โดยเฉพาะในเรื่องการทดสอบของความเชื่อนะคะสถานการณ์ในชีวิตของเรามันจะท้าทายเรานะคะให้เรา ต้องใช้ความเชื่อให้เราต้องงัดวิชาทั้งหลายที่เราได้เรียนรู้มานะคะไม่ว่าจากการฟังคำเทศนาพระวจนะของพระเจ้าหรือการที่เราอธิษฐานเราได้เรียนรู้และเข้าใจในเรื่องของพระเจ้านะคะเพราะว่าทองคำแท้ต้องพิสูจน์ด้วยไฟเพื่อที่จะรู้ว่าเป็นทองคำแท้หรือไม่นะคะเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนที่ดูโฮลี่เป็นคนที่ดูแบบ จริงใจกับพระเจ้าภายนอกนะคะแต่การทดสอบจะทำให้เราเห็นตัวตนจริงๆของเรานะคะว่าความเชื่อของเราแท้มากแค่ไหนเรารักพระเจ้าจริงแค่ไหนเราสามารถรอคอยพระเจ้าได้มากแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้น การทดสอบ จะบ่งบอกตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะแล้วก็ยังทำให้เราเนี้ยคือ ได้ฝึกการใช้ ชีวิตจริงความรู้จริงนะคะในการ ใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเราผ่านการทดสอบแล้วเราจะได้รับมงกุฎตามที่พระเจ้าสัญญาไว้นะคะเพราะว่าการทดสอบของพระเจ้าไม่ได้มีเพื่อให้เราล้มเหลวแต่พระเจ้าต้องการให้เราผ่านการทดสอบนะคะและพระเจ้าต้องการให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เรา เรียกว่าอะไรอ่ะคือจริงใจกับพระเจ้าหรือว่ามุ่งมั่นกับพระเจ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงมากแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นการทดสอบต่างๆมันทำให้เราอาจจะผ่านการทดสอบหรือไม่นะคะแต่เราก็ขอบคุณพระเจ้านะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพระเจ้าต้องการทดสอบเราเพื่อให้เราผ่านการทดสอบแล้วเมื่อเราผ่านการทดสอบแล้วนะคะพระเจ้าจะยกชูเราไปอีกหนึ่งขั้นนะคะเป็นจากพระสิริ ใหม่สู่พระสิริที่สูงกว่านะคะจากพระสิริหนึ่งสู่พระสิริหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเติบโตขึ้นนะคะตามลำดับขั้น แล้วการเติบโตขึ้นในแต่ละขั้นเราจะต้องถูกทดสอบนะคะเพื่อที่เราจะไปถึงจุดหมายไปถึงเป้าหมายที่พระเจ้าวางไว้ให้กับเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่จะผ่านการทดลองทุกอย่างเลยนะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ